อัปเดตผลลัพธ์หลังฉีดเมโสอาบูตินจ้า ความเดิมตอนที่แล้วก็คือแป้งได้ไปฉีดเมโสอาบูตินเพื่อรักษารอยสิวกับคุณหมอแจ็คที่บีไบคลินิกค่ะ ซึ่งหลังฉีดทันทีก็จะมีรอยเข็มอยู่บนหน้าของเราประมาณ 15 นาทีนะคะ ส่วนผลลัพธ์ก็จะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่วันถัดไปแต่ผลลัพธ์เต็มที่เลยจริง ๆ ก็คือ 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วนี่ก็คือผิวหน้าของแป้งหลังฉีดเมโสอาบูตินได้ 1 วันนะคะ ผิวหน้าก็จะฉ่ำๆอิ่มน้ำประมาณนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่มีรอยเข็มรอยช้ำใด ๆ ด้วยนะคะ ขอพาชมชั้น 2 ของคลินิกแป๊บนึงค่ะ
ชั้น 2 ของเรานะครับนี่คลินิกนะครับเป็น feel like home เย้ใครเข้ามาก็เหมือนมาเที่ยวบ้านหมอแจ็คนะ
ขึ้นมาแล้วก็คือจะได้เจอของปุกปิกเต็มไปหมดเลยค่ะ สาวกดิสนีย์ถ้าได้มาก็คือถูกใจแน่ๆ คือมันเยอะจริง ๆ แบบว่าหันไปมุมไหนก็เจออะค่ะทุกคน ครบ 2 สัปดาห์แล้วจ้า ให้ดูเลยนะคะว่ารอยแดงจากสิวมันจางลงจริง ๆ แล้วมันจางลงแบบเห็นได้ชัดมากๆด้วยค่ะ แล้วผิวก็มีความฉ่ำวาวขึ้นด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนไปดูภาพ before after กันเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือมันคุ้มจริง ๆ นะคะทุกคน อันนี้แป้งฉีดไปแค่ครั้งเดียวเองนะ